สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อรุ่งมาให้ชมครับ เป็นขนาดปากกาทั้ง ทั้งสามเล่มเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่สี่นิ้วเศษ ไปจนถึง ประมาณหกนิ้วกว่าๆนะครับ เอ่อ เล่มนี้นะครับสี่นิ้วยาวสองนิ้วครึ่ง ตรงใบ เฉพาะใบสองนิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้ กันและแหมเป็นทองเหลืองนะครับ ยุคกลางๆช่างฉิม เก่าสวยมาก เล่มเล็กๆแบบนี้เนี่ยหายากนะครับหลวงพ่อเดิมส่วนใหญ่ถ้าเป็นเล่มเล็กๆอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสาริกาสองกษัตริย์สามกษัตริย์นะครับแต่ว่าเล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ราคาก็เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาหมื่นกลางๆไม่ได้สูงเท่าไหร่ คลังแห้งแน่นสวยครับ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยครับเล่มเล็กๆแบบนี้หายากมาก ต่อมานะครับหกนิ้วครึ่งเฉพาะใบสามนิ้วครึ่งอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นขนาดปากกานะครับ ยังไม่ถึงขั้นพกพาถ้าพกพาเนี่ยก็ต้องเป็น สักเจ็ดนิ้วขึ้นไป ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กด้ามนะครับรัดเชือกไว้ด้วยที่ฝัก ปกติจะเห็นเป็นรัดหวายหรือไม่ก็ทองเหลืองนะครับ แต่เล่มนี้รัดเป็นเชือก ก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ลายเขาเป็นลายผีเสื้อครับกนก ผีเสื้อ อายุหลักร้อยปีนะครับเล่มนี้เป็นยุคต้นๆเก่าพอๆกับมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับแล้วก็ ลายนี้เนี่ยหายากมาก ได้มาไม่กี่เล่มนะครับลายแบบนี้ กนกผีเสื้อสวยงาม ไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ ดูข้างเขาเก่าถึงยุคมากเลยครับดูง่ายมากเลย เล่มสุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล เล่มนี้เป็นขนาดปากกาครับห้านิ้วใบสองนิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็งามนะครับ อันนี้จะเป็นรอยหยอดกาวนะครับ เพราะว่า เอ่อ ฝักเขาตรงนี้มัน เหมือน บินบินไปนิดนึงก็หยอดกาวเพื่อให้ฝักเขาแข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่มีผลต่อพุทธคุณหรือการใช้งานอะไรทั้งสิ้น ด้ามไม้ฝักไม้กันและแหมรัดเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ไม่ใช่เงินนะครับ เป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโต ซึ่งเป็นศิลปะที่พบได้ทั้งหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่ง แล้วก็หลวงพ่อกวยเลย หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วก็ มีส่วนผสมของอลูมิเนียมขาปิ่นโตที่กันเหมือนกันนะครับ บางเล่ม อ่า นี่ก็ เสมาเปลวเพลิงครับ ลายเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล หลวงพ่อรุ่งไซส์เล็กๆขนาดปากกาแบบนี้ก็มีมาไม่ค่อยบ่อยนะครับ เก่าสวยมากเลยครับ เสมาเปลวเพลิงงดงามชัดเจน มีตะกรุด ห้าดอกชัดนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ห้าดอก เงินทองเหลืองทองแดงครับ อืม ใครชื่นชอบเล่มไหนติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ เก่าสวยทุกเล่ม ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่ทั้งทั้งหมดเลย เล่มนี้มีการเหลากันเป็น ทรงเหลี่ยมด้วยนะครับ สวยมาก มีทรงป้อมๆ คล้ายๆทรงปลาหมอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามเล่ม ใครชื่นชอบเล่มไหนติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ